สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ ห้องเรียนสุขศึกษานะครับ วันนี้พบกับคุณครูรุจโรจน์กลมกลางอีกเช่นเคยนะครับ ในเรื่องนะครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวนะครับสำหรับตัวชี้วัดที่สำคัญใน เรื่องนี้นะครับ อธิบายความสำคัญของการมีครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับ เราก็คือ ความสำคัญของครอบครัวนะครับ เป็นการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวนะครับ ก็คือนักเรียนบอกว่าการปฏิบัติตนของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ ครอบครัวของเราก็จะประกอบไปด้วยอะไรครับ พ่อแม่ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ บางครอบครัวก็มีปู่ย่าตายายใช่ไหมครับ ก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ใช่ไหม เราเรียนไปแล้วในเรื่องที่แล้วใช่ไหมครับ การปฏิบัติตน ตามหน้าที่นะครับของพ่อแม่ก็คือ 1เป็นผู้นำครอบครัวนั่นเองนะครับ ผู้นำครอบครัวก็คือไปทำงานนะครับ 2. รับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะครับ 3. ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะครับ เช่น จัดหาอาหารให้เรานะครับ เครื่องนุ่มห่ม หรือสุขอนามัยของลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลูกไม่สบายใช่ไหมพ่อแม่ก็พาไปหาหมอนะครับ หรือเลี้ยงดูเรานะครับ ส่งเราให้มีการศึกษาให้เราเรียนนั่นเองนะครับ 4. แก้ปัญหาครอบครัวและเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัวนะครับ นี่คือหน้าที่นะครับของพ่อแม่ในการดูแลนะครับ ครอบครัวของเรานั่นเองนะครับ 5นะครับ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับ หรือสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ 6 อบรมสั่งสอนนะครับ ลูกให้เป็นคนดี รวมทั้งชื่นชมและให้กำลังใจในเวลาที่เหมาะสมนะครับ 7 นะครับ ส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการศึกษาของลูกนะครับ 8 นะครับ คอยดูแลและปกป้องนะครับ จากอันตรายนะครับ แต่ไม่เป็นการทนุถนอมลูกจนเกินไปนะครับ เพราะว่าการทนุถนอมจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เราขาดประสบการณ์ในการเรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับ นักเรียน นี่คือบทบาทนะครับของพ่อกับแม่นะครับ เรามาดูบทบาทของลูกบ้างนะครับ บทบาทของลูกทำอะไร 1นะครับ ช่วยงานบ้านเท่าที่ตนเองจะทำได้ ช่วยอะไรได้บ้างครับ กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า ล้างจาน กรอกน้ำนะครับ แบ่งเบาภาระ ของพ่อแม่ที่ไปทำงานมาใช่ไหมครับ 2นะครับ มีความรับผิดชอบนะครับ ตั้งใจเรียนหนังสือ ข้อนี้นี่สำคัญเลยนะครับ อย่างที่ครูเคยบอกอยู่เสมอว่าหน้าที่ของเรานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนนะครับ ช่วงวัยนี้ก็คือหน้าที่หลักของเราก็คือ เรียนหนังสือนั่นเองนะครับ 3นะครับ รู้จัก อดออมและใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดนะครับ ถ้าอะไรที่มันยังไม่จำเป็นนะครับสำหรับเรานะครับ เราก็ ช่วยกันประหยัดนะครับ ถ้าอยากได้อะไรก็เก็บเงินนะครับ ออมเงินที่จะไปซื้อนะครับ โอเค 4นะครับ มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ 5นะครับ ช่วยดูแลผู้ใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในครอบครัวนะครับ 6นะครับ เคารพเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ หรือญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับ แล้ว บทบาทต่อไปนะครับ บทบาทของปู่ย่าตายายหรือผู้ใหญ่นะครับ ที่อยู่ในครอบครัวเราเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรนะครับ 1นะครับ อบรมสั่งสอนนะครับ ลูกหลานให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคมนะครับ 2นะครับ ช่วยเหลืองานในครอบครัวเนี่ยเท่าที่จะทำได้นะครับ บางครั้งนะครับ ท่านก็ ร่างกายก็ เริ่มเรี่ยวแรงจะน้อยแล้วอาจจะทำได้ เล็กๆน้อยๆนะครับเราก็คอยช่วยเหลือท่านนะครับบางท่านก็ยังแข็งแรงอยู่อาจจะทำงานสวนงานบ้านได้อย่างคล่องแคล่วอยู่นะครับ3นะครับให้ความรักและดูแลลูกหลานให้ประพฤติตนเป็นคนดี นี่ก็สำคัญนะครับ4นะครับช่วยแก้ปัญหาในครอบครัวของเราเนี่ยและเป็นที่พึ่งของลูกหลานนะครับ5นะครับ ปฏิบัติตนเป็นคนดีนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนในครอบครัว ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับมาให้นักเรียนทำหลังจากที่เราเรียนไปแล้วว่าการปฏิบัติตนนะครับ เป็นสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยมีวิธีปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะครับ ครูยกตัวอย่างให้ดูครับข้อที่1นะครับช่วยงานในครอบครัวใช่ไหมครับ ข้อที่2นะครับมีความกตัญญูกตเวที นะครับข้อที่3นะครับตั้งใจเรียนนะครับ ก็เราก็ไปเพิ่มนะครับวันนี้ก็มีการปฏิบัติตนที่ มากมายนะครับมีหลายข้อนะครับ คงไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วว่าวิธีการปฏิบัติตนในครอบครัวของเราเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนื้อหาการสอนดีๆจากสถาบันคุณภาพวิชาการนะครับ ภาพพื้นหลังสวยๆนะครับจากแอป Canva นะครับ แล้วก็เพจภาษาไทยน่ารู้นะครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนนะครับชั่วโมงนี้แล้วนะครับหวังว่าจะมีวิธีการปฏิบัติตนนะครับในครอบครัวของเราทำให้ครอบครัวของเรานั้นอบอุ่นนะครับแล้วครูก็ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อยู่นะครับดังนั้นเราก็หมั่นล้างมือนะครับสวมแมสปิดปากยกการ์ดให้สูงๆไม่ประมาทนะครับ แล้วเราก็เจอกันในช่วงเปิดเทอมนะครับขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ เรียนในชั่วโมงนี้แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ